เรกฮะ
สะสมป้ายไฟตุ้ยว่าอย่างนั้น
ถูกต้องถูกต้องครับผม
นะครับอีกหน่อยพอสิ้นปีนึงตุ้ยก็จะมีการ record นะครับว่าใครมีป้ายไฟเยอะที่สุดมารับรางวัลพิเศษจากตุ้ยไป
ถูกต้องครับ
ทำธุรกิจซะเลย
ฮะ
ครับผมวันนี้เราก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ตุ้ยให้โอกาสพวกเรานะครับได้มาใกล้ชิดกันขนาดนี้
ยินดีครับยินดีมากครับ
วันนี้ตุ้ยไม่ได้มาร้องเพลงให้พวกเราฟังกันแบบใกล้ชิดสนิทสนมกันขนาดนี้นะครับตุ้ยยังสวมหน้าที่เป็นพนักงานของ MK คนหนึ่งเลยทีเดียว
ถูกครับถึงถึงโต๊ะถึง
อ่ะเห็นไหม
โต๊ะ
เดี๋ยวไอ้ตอนเต้น
โต๊ะ
ไม่ธรรมดานะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวไอ้ตอนเต้นก่อนเลย
ผมจำทำนองเพลงของ MK เขาได้แน่นอนนะเพราะผมกินประจำ
เดี๋ยววันนี้ครอบครัวไหนอยากสั่งเมนูอะไรเป็นพิเศษที่สั่งกับตุ้ยได้เลย
ได้เลย
ตุ้ยส่งถึงโต๊ะเลยทีเดียวนะ
ดี
นี
ครับ
ครับยินดีค่รับผมโอ้โหจะป้อนด้วยก็ได้นะฮะนะฮะ
ไม่ธรรมดานะครับวันนี้ ให้ป้อนเลยทีเดียวนะ
แล้วก็มื้อนี้พิเศษทั้งหมดครับเดี๋ยวตุ้ยจะจ่ายให้กับพวกเราครับ
ขอบคุณตุ้ยมากครับ
จะบ้าหรือไงพี่
ขออีกสองโต๊ะของทีมงานด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
จริงๆมาแล้วครับวันนี้ครับทุกคนเนี่ยนะครับมีโชคหลายชั้นเลยนะครับเดี๋ยวเริ่มต้นจากชั้นแรกครับทุกคนจะได้อิ่มอร่อยกับ
ครับ
MK แบบไม่อั้น
อ่า
สั่งได้เต็มที่อย่างที่ตัวเองชอบชอบผักสั่งผักชอบลูกชิ้นสั่งลูกชิ้นแล้วแต่เลยนะครับเพราะว่าในครั้งนี้อย่างที่บอกครับว่าสปอนเซอร์หนึ่งเดียวผู้ใจดีของเรานะครับงั้นเราต้องขอเสียงปรบมือให้กับสปอนเซอร์เราก่อนดีกว่าไหมอ่า
ต้องครับ
MK ครับช่วงเวลาแห่งความอบอุ่นนะฮะ
ครับผม
ทุกครั้งที่มาก็อบอุ่นกันทุกครั้งสนิทสนมกันกลมเกลียว
ถูกต้องเลยนะครับนั่งล้อมวงกันนะครับคนนั้นลวกคนนี้ชงคนนั้นเติมน้ำจิ้มคนนี้เติมน้ำแล้วแต่อารมณ์
ผมจะอาศัยจังหวะคนอื่นลวกเสร็จแล้วผมฉกเอาอย่างเดียว มันง่ายที่สุดแล้วนะ
เออเออเออโอ้ไอเดีย
ใช่ฮะมันอบอุ่นจริงๆพี่เพราะขนาดตอนนี้เราสามคนก็อบอุ่นมากเลยครับผมเจอสปอตไฟสี่ดวงด้วยกัน
ร้อนเลย
ได้ข่าวว่าหกโมงเย็นแล้วแต่ประมาณว่าแสงตรงนี้เหมือนเที่ยง
ฮะ
ข้างนอกหกโมงก็จะมีไฟอะไรสว่างกันขนาดนั้น
ผมเข้าใจทีมงานเขาคงกลัวพวกเราสามคนไม่รอ
ถูกต้องฮะกลัว
ฮะ
ใช้ไฟเบากันเข้าไป
จะมืดกลัวจะมืดเกินไป
ฮะครับผม
ครับเลยอัดไฟกันซะขนาดนี้เอา
ครับผม
ฮะ
อย่างนี้กันดีกว่าก่อนที่เราจะเริ่มต้นอิ่มอร่อยกับเมนูของ MK ในวันนี้
อ่าฮะ
เรามีเกมมาให้ร่วมสนุกกันนะครับและต้องบอกงี้ครับว่าแต่ละเกมที่เรานำมาให้ร่วมสนุกกันเนี่ยเป็นการสะสมคะแนน
ถูกต้องครับ
เพราะว่าวันนี้นะครับไม่ได้มาทานกันอย่างเดียวนะครับเรามีของรางวัลพิเศษมาเพิ่มเติมกันเพียบเลยทีเดียว
หลายคนมองเห็นบ้านด้วยเดี๋ยวมีสอยดาวหรือเปล่า
นี่
ไม่ใช่
เหมือนเอามาตั้งไว้ข้างหน้ายังไงชอบกล
บ้านเพราะบ้านพร้อมที่ดินที่นี่ไม่มีครับ
ซึ่งของรางวัลแต่ละชิ้นของเรา
ขอบคุณมาก
แค่นี้
น่าสนใจมากครับยกตัวอย่างเช่นอันนี้ครับเป็นเครื่องอบหน้ารุ่นล่าสุด
ไม่ใช่
จะว่าได้ไงล่ะ
อบมาเป็นลายตารางตารางเลยนะ
ไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
พี่นี่ครับพี่เอ๋
คือเป็นของกระจุกกระจิกน่ารักเนี่ยนะครับมีหมอน
เราก็จะมีน้ำอารมณ์ให้กินฟรีตลอดทั้งปี
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนี้เป็นที่ใส่ซีดี
โอเค
อ๋อเหรอโอเก๋เก๋เก๋
ดีนะ
นะครับแล้วก็จะมีหมอนมีคือยังมีอันนี้เป็นของโชว์บางส่วนนะครับ
มาก ครับ
แต่ว่าถ้าจะได้ไปต้องร่วมเล่นเกมกับเราครับ
ใช่ครับ
คืออยากจะบอกงี้ว่าที่โชว์นี่ไม่แจกนะครับมาโชว์เฉยๆนะครับของที่แจกยังไม่ได้หน้าตาอย่างนี้นะครับอ๋อแจกแจกแจก
เอ้า แจก แจกแจกแต่ว่าก็ยังไม่ได้บอกให้ว่าชิ้นไหนแจกสำหรับเกมอะไรเพราะว่าจริงๆอยู่ที่ดวงของแต่ละคนด้วยแต่ละครอบครัวด้วยนะครับ
เราจะมีหลายเกมครับพอเก็บคะแนนเนี่ยเดี๋ยวสุดท้ายเราจะมาสรุปกันว่าครอบครัวไหนทำคะแนนได้สูงสุดนะครับก็จะได้ของรางวัลที่แบบว่าแพงที่สุดของร้านไป
อ่า
เป็นชุดตะเกียบและชามส้อมของ MK นะครับ
พี่เอกจะตลกไปไหนเนี่ย
ไม่ใช่เป็นของรางวัลที่แพงที่สุด
ลูกค้ามองแบบเหลอเลย งั้นเราเริ่มต้นเก็บคะแนนกับเกมแรกก่อนดีกว่าก่อนจะไปอิ่มอร่อยกับ
ครับ
MK นะครับงั้นขออนุญาตครับขอตัวแทนจากแต่ละครอบครัวครอบครัวละหนึ่งคนครับ
ได้เลย อ่า
อ่า
ส่งมาส่งมามั่นใจว่าใครที่แบบว่าคล่องที่สุดในครอบครัว
คือจะบอกว่ามีหลายเกมครับเดี๋ยวต้องขึ้นมาทั้งหมดนั่นแหละครับ
ถูกต้องครับ
คุณแม่สนใจไหมครับคุณแม่
แล้วแต่ว่าใครจะก่อนใครจะหลังแค่นั้นเอง
อ่ามาเลยครับ
มาเลยครับมาเลยครับ
รัตนพงศ์สิทธินะครับส่งเลยไหมครับ
เย้
ไม่ไหวมั้งฮะเดี๋ยวคุยกันไม่เรื่อง
เด็กไปครับนี่เด็กไปพี่ครับพี่เอิร์ธ
บุญนิธิไพศิษฐ์มาแล้วครับบุญนิธิไพศิษฐ์เชิญบน
เชิญครับ
ครับ
นี่
เวทีครับอ่า
เชิญครับเชิญครับ
อ่า
ครอบครัวนี้ครับเชิญครับ
เชิญครับตั้งจริยธรรมครับ
เย้
อะไรอ่ะ อย่ากดนะ
คือจะบอกเกมนี้ง่ายรีบขึ้นมาก่อนเร็วเกมอื่นมันจะยากนะ
สต็อกเลยนะเชิญครับ เห็นไหม เราอยากให้ขึ้นมารับรู้ความรู้สึกตอนกลางวันบนเวทีกับเราเป็นยังไงบ้างนะฮะ
ครับผม ถูกต้องครับ
อ่านะครับเดี๋ยวคุยกันทีละครอบครัวนิดนึงนะครับครอบครัวชอุ่มวันก่อนคุณอะไรนะครับ
ครับ ได้ครับ
คุณเมย์เดี๋ยวจะบอกจะมีมาอีกคนนึงใช่ไหม ติดภารกิจอยู่นะครับผมครับมาสามคนไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปแจม
ที่นั่งเหลือเยอะไม่เป็นไรฮะ
เพื่อความสมดุลของแต่ละครอบครัวโอเคครับ
ถูกต้องแล้วครับ ต่อไปครับครอบครัว
มี มีส่งซิกเนี่ย มีส่งแบบยังไงรัตนพงศ์สิทธิคุณอะไรครับ แชมป์
โอ้โหชื่อเป็นเป็นเรื่องเป็นชัยตัวเองมากนะแชมป์
วันนี้เตรียมมาสั่งอะไรก่อนเลยครับ โอ้โห เบาๆซอฟต์ๆนะครับผม
ขอแบบว่ากินแบบว่าเรียกน้ำย่อยนิดนึงเป็ดนะฮะแถวบ้านเรียกอิ่มฮะ
อ่า ขอเรียก เรียกน้องย้อยด้วยเป็ดเลยเนี่ยนะ
โอ้สุดยอด
จิ้มเพชรครับผมคุณอะไรครับ คุณอู๋นะครับวันนี้เตรียมพร้อมมาแค่ไหน เต็มที่
เต็มที่นี่คืออะไรครับเตรียมมากินหรืออะไรครับเตรียมมากินใช่ไหมครับแม่
อ่าครับผมอ่าข้างๆพี่เอกบ้างครับจากบุญนิธิครับ
ครับผมนี่มาจากครอบครัวบุญนิธิไพศิษฐ์นะครับ
ปิ๊กครับ
คุณปิ๊กนั่นเองนะครับทำไมครอบครัวถึงส่งคุณปิ๊กมาครับ
เอ่อเขาคัดเลือกจากหน้าตาครับ
โอ้ยเป็นไง
นี่
อ๋อ
คุณพ่อคุณพ่อเริ่มเคืองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก่อนเองจะหล่ออย่างเงี้ยข้าหล่อมาก่อน
เออ
เฮ้ยเฮ้ยคุณพ่อเริ่มเคือง
พ่อบอกพูดอะไรเกรงใจพ่อนิดนึง
อ่า
ใช่ไหมฮะแหมเมื่อกี้พ่อเขาถ่ายมีถ่ายรูปสวีทกับคุณแม่ด้วยนะครับ
ครับผม
นึกไปถึงสมัยวัยสิบห้ากันเลยทีเดียว
อันนี้เป็นเป็นการฮันนีมูนครั้งที่ สองร้อยหกสิบเจ็ด
ถูกต้องครับ
นะฮะ
น่ารักนะนะครับอ่ะครอบครัวตั้งจริยธรรมบ้างครับคุณอะไรครับ
นะ อีกหนึ่งท่านสวัสดีครับ วิวนะครับครอบครัวอยู่ไหนฮะเอาตรงนู้นนะครับโอ้โหนะครับทำไมเขาถึงส่งคุณวิวมาครับ
เขาลอง
เห็นไม่หลายเกมใช่ไหมส่งมาลองเชิญเกมแรกก่อนนะครับโอเค
ลองเชิงซอฟต์ๆก่อน อ่าครับผม